ค่ะพ่อจ้ำสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อจ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ำอยู่
นี่ก็พ่อก็
วัดศรีสว่างวงศ์เด้อจ้าเด้อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่
ก็มาบาง
ปูห้องและปูผาขาว
อันนี้ก่อนอื่นก่อน
พ่อจำเล่าสิสรุปเลข
อยากเว้าจังน้อย
ค่ะ
คือทางลูกเต้าทางกรุงเทพแต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้เว้าชื่อเพิ่นเพิ่นฝากแหวนมาให้เนี่ยเนี่ย
โอ้
จ้าโอ้ยสวยงาม
ค่ะ
สวยงามตัว
สวยงามค่ะ
เพิ่นว่าฝาก
งามคัก
ว่าซั่นเนี่ย
โอ้
ฝากมาว่านี่
คือดีพ่อแต่พ่อจำเพิ่นใส่เด้อเด้อจ้าเด้อ
ใส่แล้วมัน
สวยงามปานหยังพอดี
คันคันฮอดแล้วก็อันเฮ็ดไม้เฮ็ดนี่เด้อว่าซั่นละว่าน่ะ
จ้า
เฮ็ดจังสี่ลูกพ่อ
จังที่บ่
จ้า
จ้าโอ้ยสวยสวย
โอ้ยสวยงาม
เออสวยงาม
หมื่นหมื่นหมื่นเฮ็ดประมาณนี้ล่ะแล้วว่า
บุ้ย
เพราะว่ามันแพงนำมันนี่แพง
น้ำพลอย
น้ำ
น้ำพลอยน้ำเพชรน้ำพลอย
น้ำดีจ้ะ
พลอยน้ำหนึ่งเพิ่น
ยังอีกวงหนึงอยู่ที่ส่งมาให้เหยียบแล้วว่า
โอ้
คือว่าเราว่าจะศาสตร์ก่อนเป็นพ่อกับลูกกัน
โอ้
เราไปดูหมอนี่พระราชวัง
โทษเด้อขอยืนเด้อ
ในวังพุ่นน่ะ
เอายืน
ว่าเป็นพ่อลูกกันเลยก็เลยทรงอย่างไม่พ่อเป็นของขวัญแล้ว
โอ้
ว่าของขวัญมากัน
จ้าได้ใส่แล้วเด้อพอจำใส่แล้ว สวยงาม
พ่อฝัน
คัก
บ่จ้าเป็นเลขฝันเขาเป็นเลขหยังค่ะพ่อ
บัดนี้ฝันมิได้เรียกฝันเหมือนล่ะก่อนที่ฝันกะมาขอน้ำปูน้ำปูตาน้ำปูกาขาวน้ำปูในโบสถ์เฮาปูที่โทยามปทุมมาคือว่าซื้อของมาไว้ในศาลาก็เตรียมอยู่ที่มาเฮ็ดกำแพงก็เลยบอกปูว่าคันอยากสร้างก็ให้มาฝันมาในเขาความฝันมานิมิตให้เห็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เห็นเลขหกตัวนี่เนี่ยเลขหกตัว
เด้อจ้าเด้อเลขหกตัวเพิ่นนะ
เพิ่นเฮ็ดเห็นตัวนี่ล่ะ
เลขพอจำเลขหกตัวสิมีอยู่สองแถวพุ่นนี้เนาะสองปอง
แต่ว่า เลขเพิ่นเพิ่นบอกแต่ก่อนแล้วแต่หลายมื้อแล้ว แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาย้ำเลขหก
โอ้
ตัวมาย้ำมาย้ำ
เพิ่นมาย้ำใหม่
หาหกหามันบอกว่าจ
ำแม่น
หกมาแห้ง
ห้าหกห้าสามหกศูนย์
มีเลขอยู่นี่สี่ตัวเท่านั้นนะเลขหกตัวแต่ว่ามีแค่สี่เท่านั้นครับ
อืมมันก็มันเรียกซับกันอยู่นี่ล่ะ
มีสามมีห้ามีหกมีศูนย์เท่านั้นนะครับ
นี่เลขสี่ตัวครับง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ
มีเลข สี่ตัวเด้อครับผม
งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างอยู่ในหกตัว
ตัดเลนเนาะพ่อเนาะ
ตัดเรียนเอาได้
วันนี้เลขหกตัวแต่มีสี่ตัวครับท่านผู้ชมครับ ตัดง่ายพร้อมครับ
เพราะว่าหารมีสองตัวเนาะ
ห้าสองตัวหกสองตัว
หกสองตัวหาสองตัวที่กิ่งมีตัวเลข
อันนี้แต่ก่อนที่มันเรียกที่ผ่านมานี่มันก็มันก็เขาหลัง
นั่นนั่นนั่น
คนตัดเรียนเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
อันนี้
แม่นอยู่
มาแห้งพ่อน
อันนี้
งวดก้อนนี่สองมาแห้งเห็นบ่นั่น
อืมอันนี้
ก็เลยออกสองเก้านะครับ
นี่ล่ะมันก็เฮ็ดให้เห็นจังซี่ล่ะ
ครับ
มันจึงหมดก่อน
ค่ะ
ครับเอางวดนี้บ้าน
อันนี้งวดนี้
บัดนี้เอางวดนี้บัดนี้
งวดนี้ก็คือนี่ละวันที่สิบหกนี่ละ
งวดนี้บ่แม่นหกกับหามาแห้งบ่เนาะว่านี้เนาะ
ก็เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะแนวมันฝันนินิมิตฝันไปเนาะ ยามเฮาหลับเฮาฝันไปมันก็ ควรเฮาก็ออกหนีจากที่จากเนื้อจังซี่ล่ะ จำยามหลับไปมันบ่เป็นตนเป็นตัวของเจ้าของไปกับหมู่กับพวกซุ่มคุณเอาซุ่มบ่ฮู้จักกัน
ซุ่มบ่รู้จักกันติพ่อจำ
เข้ากันกับเลข
นั่นมันปูผาขาวเด้อจ้ะเด้อ
เรียกตัวนี้
อันนั้นมันปูญา
บ่แม่นเพิ่นบอก คือฝันเห็นอีนาง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใส่ในสางในบ่อ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้หญิงผู้หนึงโดดลงมาแต่ปลายไม้
ครับ
โดดลงในสางเห็นได้ไฟจอดจอด นี่ บาดนี้มาเบิ่งยังมาเช้าน้ำลักหนีเบิด
โอ้น้ำหาย
น้ำลักหนี ก็คิดเลยก็เลยคิดว่า เป็นสี่เป็นหนึ่งเป็นมันเป็นผู้หญิงสินะเห็นแต่ไฟจอดจอดลงไป
จ้า
แต่ว่าซุ่มนี่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเป็นเป็นเป็นโตของที่ล่ะซุ่มเทิงขึ้นมา
ค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นหยังสิล่ะ
เลขหกตัวนะครับ ถ้าติดศูนย์ก็คือมีแค่หาศูนย์สามศูนย์หกศูนย์นะครับ
เข้ากันกับปูผาแดง
อืมถ้าติดห้าก็มีแค่ อ่าหกห้าสามห้า หกหกห้าห้าเท่านั้นตัวนั้น
เรียก
สามหก
ซับกันอยู่ในเนี่ย
แล้วก็สามหก
เรียกก็ได้
นะครับ
สามหกค่ะ
แต่ว่าเขาจำก็เอาใบลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ
เอาตัวใดเนาะพ่อจำเนาะ
เอาอันซุ่มนี่ละซุ่มสี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่ละ
โอ้สี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละที่ครับ
ค่ะ
แสดงว่ามักศูนย์ตัวพ่อก็ได้เนาะพ่อจำก็ได้
พ่อมักตัวใดได้
อัน โอ้ยมันก็มักเบิดทุกตัวเนาะ
มัก เอาเอามากหลายก็โมแม่พ่อมักพิเศษก็โม
โอ้ยจักสิว่าจัง
มักท่อกันบ่พ่อ
เพราะว่าหาลังเทีย มักไปผัดไปร้อยออกตัว
ตัวบ่มัก
ใกล้กันนี่ล่ะมันหลายเทียแล้วซั่นนี่
ค่ะ
อันมัก
ก็เลยมักบ่ได้ติ
ได้มักบ่ได้
ได้มักหมด
แต่ว่ามันสิมาออกอยู่นี่นี่คือเก่าแต่ว่าก็ได้บ่อยากมักจังซี่นะ
ก็มักท่อๆกัน
มักทอๆกันจังซี่ล่ะ
เอาให้พี่น้องล่องจับตามองเบิ้งเลขหกตัวก็จำนะครับตั้งแต่ให้ห้าพระรวยจับตามองมานี่ปรากฏว่าเขามาแทบจะทุก
เขาตลอดละครับเลขหกตัว
เข้าทุก
เขารางวัลที่หาก็มีครับ
ครับ
เขารางวัลที่หาก็เขามาแล้วเนาะพ่อจำเนาะ
เขาเออเขารางวัลที่หาเขามาโดยมากบ่ใครบ่ใครผิดหรอก หรือว่าต่อไปเด้อเทวดาขายหน้าเด้อค่อยกัน
อย่าขายเด้อเทวดาก็ได้ปู่ก็ได้
กำลังสร้าง
กำลังเห็นกำลังสร้างอยู่
เพราะว่าสั่งลักหัวสั่งว่าไม่ว่าแล้วยังเตือนกอกอบอก อ่าเท่านั้น มื้ออื่นเขาก็สิเริ่มลงมือแล้ว
ค่ะ
ซื้อของไว้หมดแล้วเตรียมไว้หมดแล้ว
ปู่เพิ่นก็อยากให้แล้วว่าบ่พลาดดอก
ค่ะ ปัจจัยอยู่เนาะพ่อ
อืม
ค่ะ
ก็ค่อยเฮ็ดไปเฮาก็บ่ได้ว่าดอก อาลางคนก็ เนี่ยพอจำก็ว่ากันมันเบิดเงินน่ะก็ว่าสิเซาสร้างบ้านนี้พระ พระเจ้าผัดว่าถือเรียกอยู่ที่พ่อว่าจะส่งมาจังซี่นะก็เลยได้เฮ็ดไปเรื่อย
เพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยที่พ่อ
พอเฮ็ด
ๆเออร้อยหนึ่งสองร้อยก็เป็นปูนค่าปูนค่าหยังค่าไส้จังซี่ล่ะ
อืมค่อยเฮ็ดไปก็แล้วดอก
อืมค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดไป
อีกจักมือหนึงก็แล้วดอก
ตะกี้แฮงบ่มีหยังดอกเนาะ
ครับ
ตะกี้แฮงบ่มีหัวดอก
แม่น
จ้า
แต่บารมีของปูน่ะจังเฮ็ดโบสถ์ที่ยังเฮ็ดถนนหนทางใน
ตอนนี้จนเป็นรอบแล้ว
ครับถนนก็แล้วแล้วเนาะ
มีแต่ของปูเบิดแม่น
ถนนก็แล้วศาลาก็แล้วแล้วเนาะพ่อจำเนาะ
ก็คอนแล้วล่ะเนาะ
แม่นศาลาก็เบิดแปดแสนมาเฮ็ดใหม่บูรณะใหม่
ศาลาอยู่ดอนปูตาก็แล้วเลยเนาะครับ
ศาลา ศาลาอยู่ดอนปูตาก็แล้วแล้ว
ครับเพิ่นว่าอย่าเห็นตรงหน้าเด้อท่านขออนุญาตได้เด้อครับ
เอาเห็นบ่เอาเอา
ครับกล้องหลายตัวครับพี่น้องก็เลยบ่ได้เห็นอืม
<laughs> กล้องมันสอนกันพี่น้อง
กล้องหลายตัว ฮะ
ให้พ่อหันไปขวาจักหน่อย
พ่อนั่งบ่ตรงปานใด
จ้าหันไปทางขวาจักหน่อย
เออโอ้ย
เออ
จ้า
ครับขอบคุณอะไร
เที่ยงบ่
นั่นล่ะ
แอดท้ายตรงๆให้แน่น้อยว่าซั่น คุณปิยกรหาร หารป้อนะครับ ครับตรงแล้วครับตรงแล้วหาตัวเลขนะครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อแคปเอา เขียนเอา
มันก็บุญวาสนาของไผเนาะแม่มุน บุญของคน วาสนาของคนกันเฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างไว้ว่าจะถือมันก็บ่ถือ เพราะว่ามันเป็นบุญเก่าของเฮานี่
ครับ
เงินเงินเทวดาตรงนี้
แม่นจ้ะ
เป็นบุญเก่าบุญเฮาสร้างมา จังพระจำนี่ก็บ่ปรารถนาหยังปรารถนาอยากสร้างอย่างเดียวในความคิด
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันคนเกิดมามันก็ชีวิตคนมันก็ผ่อนไปเรื่อยนี่แต่ละมื้อละวัน
ครับ
อันนี้
ผ่อนไปเรื่อย
อันนี้คือของปู
ยับไปเรื่อยแต่ละมื้อละวันคือไม่ไกลฟังนั่งไกลหวย
เข้ากัน
ก็เลยอยากจะสร้างไว้เรื่อยๆ เพราะว่าผู้มือมันยังเป็นโรคแนวหมู่นี่เนาะ โรคที่มองบ่เห็นตัว
โลกห้าเนาะ
ค่ะ
เออโรคห้า
จ้ะ
กันผู้ใดมีบุญวาสนามันก็สิเข้ามาใกล้บ่ได้โรคขึ้นนี่ คันบ่ถึงวางถึงข้าวอีหลี
จ้า
โรคห้า
ครับ
เป็นปล่อยหาปล่อยหยังมาใส่คนนี่ล่ะมันเพราะว่าคนมันปล่อยเก่ง แม่นอีหลีดิบ่แม่นจังเว้าดิ
จ้าแม่นค่ะ
คันปลาขึ้นย่างตามตัวซื่อก็ปล่อยเอาคนคนเอาคนบ่จำเกิดมาแต่อายุเท่าป่านนี้บ่เคยปล่อยเคยนั่นนี่ เว้าแนวอื่นหายอยู่แต่ว่าบ่ปล่อยบ่เปลี่ยน
ครับ
เพราะว่าพ่อเพิ่นสอนไว้อย่าไปปล่อยอย่าไปเว้น อ่าอย่าไปสาปแช่งคนแล้วว่า อ่าเห็นเพิ่นดีเฮาก็ย่อมือนำเห็นเพิ่นห่างเพิ่นนี่อย่าไป อิจฉาริษยาคนมันนะพอเราสั่งไว้ ก็เลยถือตาม ฮีตตามความของพ่อของเมียมา
ครับ
มื้อนี้ปู่คือสิว่ามาสูบยาเนาะพ่อจำเนาะ
บ่มาดอกซ้ำมึงบ่มาดอก
ประมาณดอกคำแล้วเนาะ
บ่มา
มันค่ำเนาะ
เออ
ปู
เพิ่น
เราก็สิเข้าวัดจำศีลไปกัน
ซ่าดอก ครับ
ครับมื้อนี้วันพระเนาะ
วันพระไปตัว
เอาขอบคุณพ่อจำหลายๆเด้อที่ให้แนวทางนะครับสำหรับเลขหกตัวพ่อจำพี่น้องก็เขียนเอาแทบเอานะครับนี่ สองตัวก็มีสามตัวก็มีเลขหกตัวให้ห้าพ่อรวยมักเลขเล่าอยู่ครับ
อืม เออมักมักเลยก็หยิบใบลอตเตอรี่ไว้ซอย
ครับ ห้าหกหกห้านั่นละห้าสามสามห้าหกศูนย์ศูนย์หกโอ้ยมีแต่เลขงามๆทั้งนั้นเด้อครับนี่
แต่ว่าออกออกข้างน้อยไว้อันเพิ่นโทรมาแต่ทั้งกรุงเทพ ว่าเงินค้ำเบิดเป็นจังไดเนาะพอจำให้ในโทรศัพท์มา
ครับ
ก็เลยบอกไปตัวนี้ล่ะ บัดนี้โทรมาว่าโอ้ยประจำเอ้ยว่าซั่นได้เก้าพันทั้งเช้าทั้งสวยว่าซั่นแล้วว่า
อื
บอกค่าน้อย
อืม โอ้เป็นตาดีใจเนาะ
ให้ตัวนี้
เออเราเราทั่วเราให้มาบ่มีเงิน
ค่ะ
โรงงานเขาก็หยุดจังซี่ล่ะ
จ้ะ
อืม
อันเฮ็ดจังไดพอจำเอ้ยปวดท้ายเนี่ยว่าซั่นก็เลยบอกไป บัดมื้อรุ่นว่าเราโทรมากินมันดีครับว่าซั่นแล้วว่า ได้ทั้งเช้าทั้งสวยว่าซั่น
โอ้แสดงว่าบารมีปูนี่ซอยดีเนาะ
เราซอยเหลือคนว่า
ปูเพิ่นซอย เบ้าไปกระตุงโลดเนาะ
อืม
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
ครับขอบคุณพ่อจำหลายๆ
ค่ะขอบคุณพ่อจ้ำหลายๆ
ทาง
สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาเด้อที่เพิ่นมาร่วมสร้างน้ำทำบุญบ่ว่าสิเป็นพวกเอ็ดมินพวกท่านนี่ล่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ก็บ่ได้เอ่ยนามเนาะก็ มันก็หลายคน
ค่ะ
อ่ามาสร้างน้ำทำทำบุญร่วมกันพ่อจำก็เฮ็ดอีหลี เฮ็ดไว้เบิดแต่เงินผูกคอต่อแขน อ่าก็เฮ็ดนำกันหมดนี่บ่ว่าสิจ้วงไว้นอกจากสิซื้อของ มาให้ปู่มาถวายจังซี่ล่ะ
จ้า
ซื้อมาถวายคนก็ได้อยู่ได้กินน้ำก็ขอ บุญกุศลหรือว่าอำนาจอ่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลนโลกจนดลบันดาลประทานพร ให้แก่พวกแอดมินหรือว่าพวก เอฟ ซี อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ให้หายจากพยาธิโรคค่า อ่านึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้เปลี่ยนให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่มันระบาดอยู่เด้อทุกผู้ทุกคนสวัสดี
สา
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับก็ขอให้พรบารมีบุญบารมีไปคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อจำหลายๆจ้า
ด้วยครับ
ขอบคุณพ่อจำค่ะ
ให้ถูกเบอร์ให้ได้รับ ร่ำให้รวยให้ได้เงินหลายๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหันมาทางแม่นี่บ่หัวเพิ่นได้
ได้ไปแม่นี่เลขตัวเดียว
เมื่อเช้าเพิ่นนั่งเที่ยวหมากอยู่ตัว
ฮะ
นั่ง
ยามาบ่
ยามา
อ่ะอัน
เมื่อเช้านี่
สิเขียนเอาของปูผาแดงก่อน ปากกา
โอ้
ของ
ใส่ปูผ้าแดงแล้ววงกลมตัวใดแน่ปู
อันอันนี้เรามาขอแต่ก่อนเราวงกลมไว้นี่
อันเก่าเราเขียนไว้ใส่ปากกา
อันนี้เนี่ยอันเก่านี่เราวงกลม
โอ้อันใหม่จ้า
อันใหม่
โอ้ผิด นี่เหรอพ่อ
เออตัวนี้เหรอเนาะ
จ้า
ตัวนี้เหรออันใหม่
ศูนย์เก้าสี่ เขียนผิดตัวนี้เลยได้เป็นกลับเลขให้เพิ่นจ้อย
สองคนถ่ายสองคนก่อน
อย่าเฝ้าจ้าค่ะแม่
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ได้อจ้ะเด้อ มักผู้ใดชอบก็เอาผู้ใดบ่มักก็ผ่านไป กดไลค์กดแชร์ให้กายพารวยได้เด้อจ้ะเด้อ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งความเจ็บใจได้ความไข่อย่าให้มีถือหวยรวยเบอร์ไปนำกันได้จ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ